จะทำยังไงไม่ให้เรากินมากเกินไป วันนี้แตงโมมีวิธีง่ายๆที่ทุกคนสามารถทำได้มาฝากค่ะ ซึ่งนั่นก็คือการเคี้ยวอาหารให้ช้าแล้วก็การทานอาหารให้ช้าลงค่ะ เพราะอะไรนะคะ ก็เพราะว่าเราต้องให้เวลากับสมอง ที่จะรับรู้ว่าเราได้รับอาหารเข้าไปแล้ว และสมองนะคะก็จะส่งสัญญาณของความรู้สึกอิ่มออกมา ซึ่งก็จะทำให้เราหยุดก่อนที่จะรับประทานอาหารเข้าไปมากเกินไป ซึ่งด้วยเหตุผลเดียวกันนี้นะคะ เราจึงควรสั่งอาหารทีละจาน เพราะว่าเราอาจจะอิ่มตั้งแต่จานแรกแล้วก็ได้ค่ะ แทนที่จะสั่งมาสองจานแล้วก็กินให้หมดทั้งสองจาน เพราะว่าเสียดายค่ะ และวิธีการหยุดทานอีกวิธีหนึ่งก็คือ เมื่อไปเจออาหารที่ไม่อร่อยค่ะ เราก็ไม่ต้องกินค่ะ ไม่ต้องเสียดาย เพราะถึงแม้จะจ่ายเงินไปแล้วค่ะ เราก็ไม่ต้องฝืนกิน เพราะว่ายิ่งเรากินเข้าไปเท่าไหร่ มันก็จะอยู่ในร่างกายของเราเท่านั้นค่ะ และอย่าลืมว่าราคาอาหารนะคะ ไม่มีทางเทียบได้กับราคาของชีวิตและราคาของสุขภาพของเรา เพราะฉะนั้นนะคะ กินน้อยแก่ช้า กินมากแก่เร็ว อาหารอะไรไม่อร่อยก็ไม่ต้องกิน ไม่ต้องฝืนกิน ไม่ต้องเสียดายค่ะ